อพยพบทที่สามสิบห้า ระเบียบวันสะบาโต โมเสสเรียกชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดมาประชุมกันและกล่าวกับพวกเขาว่าต่อไปนี้เป็นสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชาให้ท่านทั้งหลายทำ จงทำงานหกวันแต่วันที่เจ็ดจะเป็นวันบริสุทธิ์ของพวกท่านเป็นสะบาโตแด่พระยาเวห์สำหรับหยุดพักทุกคนที่ทำงานในวันนั้นต้องถูกลงโทษถึงตายในวันสะบาโตนั้นห้ามก่อไฟในที่อาศัยทุกแห่งของท่าน การตระเตรียมเพื่อสร้างพลับพลา โมเสสกล่าวกับชุมนุมชนทั้งสิ้นของอิสราเอลว่าต่อไปนี้เป็นสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชาจงรับเครื่องถวายแด่พระยาเวห์จากพวกของท่านผู้ใดสมัครใจก็ให้ผู้นั้นนำของมาถวายพระยาเวห์คือทองคำเงินและทองสำริดด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มผ้าป่าเนื้อดีและขนแพะหนังแกะตัวผู้ย้อมสีแดงหนังอย่างดีและไม้กระถินเทศ น้ำมันตะเกียงเครื่องเทศสำหรับปรุงน้ำมันไว้เจิมและสำหรับปรุงเครื่องหอมโอนิกและพลอยต่างๆสำหรับฝังในเอโฟดและทับทรวง จงให้ทุกคนที่มีความสามารถในพวกท่านพากันมาทำทุกสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชาให้ทำนั้นคือพลับพลาเต็นท์และผ้าคลุมเต็นท์ขอเกี่ยวและกรอบไม้กลอนเสาและฐานรองรับเสาของพลับพลานั้นหีบและไม้คานสำหรับหามหีบพระที่นั่งกรุณากับม่านบังตาโต๊ะกับไม้คานสำหรับหามโต๊ะเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับโต๊ะและขนมปังเฉพาะพระพักตร์คันประทีปที่ให้แสงสว่างกับเครื่องใช้สำหรับคันประทีปและตะเกียงกับน้ำมันตะเกียงแท่นเผาเครื่องหอมกับไม้คานสำหรับหามแท่นนั้นน้ำมันเจิมและเครื่องหอมและม่านบังตาสำหรับประตูที่ประตูพลับพลาแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวกับตาข่ายทองสำริดไม้คานหามและเครื่องใช้ของแท่นอ่างกับฐานรองผ้าม่านสำหรับกั้นลานพลับพลากับเสาและฐานรองรับเสาและม่านบังตาสำหรับประตูเข้าลานหลักหมุดสำหรับพลับพลาและหลักหมุดสำหรับลานพลับพลาพร้อมกับเชือกเสื้อตำแหน่งเย็บด้วยฝีมือประณีตสำหรับแต่งเวลาปรนนิบัติในสถานนมัสการคือเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์สำหรับอาโรนปุโรหิตและเสื้อตำแหน่งสำหรับบุตรของท่านเพื่อใช้ปฏิบัติงานในตำแหน่งปุโรหิต ของถวายสำหรับพลับพลา แล้วชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดก็แยกย้ายกันไปจากโมเสสทุกคนที่หัวใจของเขาเรียกร้องก็นำสิ่งของมาถวายพระยาเวห์สำหรับเต็นท์นัดพบ และสำหรับงานปรนนิบัติทุกอย่างและสำหรับเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์พวกเขาจึงพากันมาทั้งชายหญิงทุกคนที่สมัครใจก็นำเข็มกลัดตุ้มหูแหวนตราและสร้อยคอเครื่องประดับทุกชิ้นล้วนเป็นทองคำคือทุกคนนำทองคำมาโบกถวายพระยาเวห์ ส่วนทุกคนที่มีด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม หรือที่มีผ้าป่านเนื้อดี ขนแพะ หนังแกะตัวผู้ย้อมสีแดง และหนังอย่างดีก็เอาของเหล่านั้นมาถวาย ทุกคนที่มีเงินหรือทองสำริดจะถวายก็นำมาถวายพระยาเวห์และทุกคนที่มีไม้กระถินเทศที่ใช้กับงานใดได้ก็นำไม้นั้นมาถวาย ส่วนผู้หญิงทุกคนที่ชำนาญก็ปั่นด้ายด้วยมือของตน แล้วนำด้ายที่ปั่นนั้นมา ทั้งสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และเส้นป่านปั่นอย่างดี และผู้หญิงทุกคนที่เต็มใจและชำนาญก็ปั่นขนแพะ พวกผู้นำก็นำโอนิกและพลอยอื่นๆสำหรับฝังในเอโฟดและทับทรวงมา พร้อมกับเครื่องเทศและน้ำมันตะเกียง น้ำมันเจิม และเครื่องเทศสำหรับปรุงเครื่องหอม คนอิสราเอลทั้งชายหญิงที่หัวใจของเขาเรียกร้อง ให้นำของมาถวายสำหรับการงานทุกอย่าง ซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาผ่านทางโมเสสให้พวกเขาทำ ต่างก็นำของมาถวายแด่พระยาเวห์ด้วยความสมัครใจ เบซาเลลและโอโฮลิอับ โมเสสจึงกล่าวกับคนอิสราเอลว่า ดูสิ พระยาเวห์ทรงเลือกเบซาเลลบุตรอุรี ผู้เป็นบุตรของเฮอแห่งเผ่ายูดาห์และพระองค์ได้โปรดให้เขาเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า คือให้เขามีสติปัญญา ทักษะ และความรู้ในงานช่างทุกอย่าง เพื่อจะคิดออกแบบในการทำเครื่องทอง เครื่องเงิน และเครื่องทองสำริด ในการเจียระไนอัญมณีสำหรับฝังในกระเปาะ และในการแกะสลักไม้สำหรับงานช่างทุกอย่าง อนึ่งพระองค์ทรงดลใจให้เขากับโอโฮลิอับกับบุตรอาหิสมักเผ่าดาน มีน้ำใจที่จะสอนคนอื่นด้วย คนทั้งสองนี้พระองค์ประทานทักษะในการทำงานให้ทุกอย่าง เช่น งานฝีมือ งานออกแบบ และงานปักด้วยด้ายสี คือ สีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และเส้นป่านปั่นอย่างดี และช่างทอ คือทำการช่างฝีมือได้ทุกอย่าง และเป็นช่างออกแบบอย่างฉลาดด้วย